สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคันโปรด รายการยานยนต์ของคนรุ่นใหม่ ทางช่อง New Vision กับผมกันฉัตรพิญญาและ
น้องกันชิสานาราพัทรายศค่ะ
ครับผม
แล้ววันนี้จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับยานยนต์ใหม่ๆอะไรบ้างนะคะ ไปชมภาพตัวอย่างรายการกันได้เลยค่ะ
ไปเลยครับ
ผู้ชายตัวสูงๆหล่อๆ ใครสักคนนะคะ แต่ว่าน้องจำชื่อไม่ได้
เป็นนักแสดงเป็นนายแบบเอาตายอยู่นะฮะ
<laughs> ตายหรือยัง ช่วยสะกิดได้ไหมคะ ไม่ทราบว่าฝรั่งที่ไหนมานอนอยู่หน้ารถคะเนี่ย
ในฐานะผู้นำเข้าอิสระรายใหญ่เนี่ยอยากทราบเลยว่าการตลาดของปี 2013 เนี่ยมองยังไง
Only thing you got is God out here in these streets.
ท่านผู้ชมต้องเข้าใจนะครับว่าถ้าเวลาเราสตาร์ทเครื่องแล้วเครื่องเกิดสั่นสะบัดหรือเกิดอาการติดยากหรือติดแล้วยังเกิดการเขย่าตัว